พลพรรคนักปรุง HOMECOOK
สปาเกตตี้มีทบอลสูตรนี้นะครับเรามาเพิ่มลูกเล่นสนุกๆด้วยการยัดไส้ชีสมอสซาเรลล่าเข้าไปในด้านตรงกลางของตัว meatball กันนะครับมีรสชาติที่ทานง่ายนะครับเราก็จัดว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่สามารถ enjoy กันได้ทั้งครอบครัวครับแถมวันนี้เนี่ยเรามาพร้อมกับสปาเกตตี้ที่เป็นโฮลวีตของ Agnesi นะครับนอกจากอิ่มอร่อยแล้วยังอยู่ท้องนานอีกด้วยครับ ครับเราก็จะเอาตัวหอมใหญ่นะครับใส่ลงไปในเครื่อง Food Processor นะครับหรือว่าเครื่องบดสับผสมอาหาร จากนั้นนะครับเราก็จะใช้เป็นตัวขนมปังธรรมดานะครับฉีกใส่ลงไป ใครที่ไม่มีนะครับสามารถใช้เป็นตัว เกล็ดขนมปังก็ได้นะครับเอามาแช่น้ำก่อนเล็กน้อยนะครับจากนั้นก็ปั่นได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะเอาส่วนผสมหอมใหญ่กับขนมปังนะครับที่เราปั่นเนี่ยลงมาผสมกับหมูบดนะครับจากนั้นครับเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปนะครับ1ฟองตามด้วยพาสลีย์นะครับแล้วก็ออริกาโน่ครับนั้นเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยนะครับ นั้นก็ขยำนะครับผสมส่วนผสมให้เข้ากันนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการปั้นก้อนนะครับตรงนี้อยากได้ก้อนเล็กหรือก้อนใหญ่ก็แล้วแต่นะครับปั้นก้อนแล้วผมก็จะเอาเป็นตัวชีสมอสซาเรลล่านะครับที่หั่นเป็นลูกเต๋าครับยัดเข้าไปตรงกลาง โอเคตอนนี้ meatball ของเราเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาทำการจี่บนกระทะนะครับเราก็จะใส่น้ำมันมะกอกลงไปนะครับน้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะเอาตัว meatball นะครับทยอยใส่ลงไปช่วงแรกผมจะใช้ไฟแรงไปก่อนนะครับเดี๋ยวพอ สีเริ่มสวยๆเนี่ยเราก็จะค่อยๆปรับไฟเบาลง ตอนนี้ meatball ของเรานะครับก็สีสวยงามดีแล้วผมจะใส่ซอสลงไปนะครับวันนี้เลือกใช้เป็น Agnesi Pasta Sauce รสดั้งเดิมนะครับอันนี้ก็จะเป็นซอสพาสต้าแบบสำเร็จรูปนะครับรสชาติอร่อยนะครับแถมเป็นแบบ vegetarian ด้วยนะครับเราสามารถเอามาประยุกต์นะครับใช้กับเมนูที่มีเนื้อสัตว์หรือว่าจะเป็นมังสวิรัติก็ได้เหมือนกันครับนี่ผมใช้ทั้ง1ขวดเลยนะครับเทลงไปเราก็จะตั้งไฟจนเดือดนะครับเดือดดีแล้วนะครับผมก็จะปิดฝานะครับแล้วก็ลดไฟเบาลงเราจะเคี่ยวแบบนี้นะครับประมาณ 5-10 นาทีหรือว่าจนกว่าหมูนะครับด้านในเนี่ยสุกดีในระหว่างนี้เดี๋ยวเราไปต้มเส้นกันครับและสำหรับเส้นพาสต้าวันนี้นะครับผมเลือกใช้เป็นเส้นพาสต้าของ Agnesi ครับแต่วันนี้นะครับจะสังเกตว่าแพ็กเกจนะครับแตกต่างออกไปจากเดิมครับเพราะว่าวันนี้ผมเลือกใช้เป็นแบบตัว Agnesi Integrale นะครับหรือว่าทำจากตัวสาลีดูลัมโฮลวีตนั่นเองครับผมเวลาที่เราทานอะไรที่เป็นโฮลวีตนะครับจะเป็นประโยชน์กับร่างกายเรานะครับทำให้สุขภาพดีขึ้นนะครับแล้วก็ค่าน้ำตาลในเลือดเนี่ยไม่พุ่งสูงจนเกินไปอิ่มท้องนะครับอยู่ได้นานด้วยครับตรงนี้ก็จะเป็นเส้น สปาเกตตี้นะครับหรือว่าถ้าเราจำง่ายๆเลยก็คือเป็นเส้นเบอร์ 3 นั่นเองนะครับแบบนี้เลยครับนอกจากนี้ด้านหลังนะครับก็จะมีเขียนบอกไว้เหมือนเดิมนะครับว่าเวลาในการคลุกนะครับแบบธรรมดานะครับ11 นาที หรือว่าเป็นแบบ al dente นะครับ9 นาทีพาสต้านะครับก็จัดได้ว่าเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของอิตาลีเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นนึกถึงพาสต้าเมื่อไหร่นะครับนึกถึง Agnesi ครับน้ำเดือดแล้วนะครับใส่เกลือลงไป ตรงนี้นะครับผมก็จะต้มแบบ al dente นะครับใช้เวลา 9 นาที ครับตอนนี้เส้นเสร็จแล้วนะครับสุกแบบ al dente นะครับผมก็จะเทลงมาในชามนะครับผสมแล้วก็จะใส่น้ำมันมะกอกลงไปเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวจะคลุกเพื่อป้องกันไม่ให้เส้นมันติดกันนั่นเอง อยู่ที่ลักษณะการเสิร์ฟนะครับถ้าเราจะทำเป็นแบบว่าตักซอสราดด้านบนนะครับก็ให้เอาเส้นมาคลุกน้ำมันก่อนนะครับมันจะได้ไม่เกาะเป็นก้อนโอเคครับตอนนี้ meatball ของเราก็สุกดีแล้วนะครับผมจะใส่ตัว Italian basil ลงไปนะครับเดี๋ยวเราคนให้เข้ากันนะครับความร้อนจากซอสนะครับจะทำให้กลิ่นของ basil เนี่ยออกมาที่ซอสเองนะครับวันนี้ผมจะจัดเสิร์ฟแบบง่ายๆ2แบบอย่างแรกสุดเลยก็คือใช้เส้นตักลงมาบนจานแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะเอาซอสราดด้านบน ส่วนที่เหลือนะครับผมก็จะเอาเส้นนะครับลงไปคลุกในซอสนะครับ ประมาณนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะครับสำหรับเมนูนี้นะครับก็ทำสนุกรสอร่อยแถมได้คุณค่าจากเส้นโฮลวีตด้วยนะครับเพราะว่าทำให้อยู่ท้องนานนะครับแล้วก็มีประโยชน์กับร่างกายด้วยลองทำดูนะครับ
หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆ สามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ